แน็กไปไหนละ
ในบ้าน
อ๋อ มาดิ
โปร
ได้หมดอะได้ทุกกีฬา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทัวร์เองครับ ครับพี่ทัวร์พี่ทัวร์เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโม้ดิ ไม่เคย
กูทำอะไรผิดกูทำอะไรผิด
เฮ้ยระวัง TikTok โดนแบน
โอ้ยชอบจังเลยทำหน่อยทำหน่อย ชอบ
พี่เบลสวัสดีครับ
ทำหน่อยทำหน่อยชอบ
นี่ครับ
เนี่ย ไก่
TikTok จะโดนแบน
มากัน3คนครับซอยเหมือนกับนักเลงรูปไม่หล่อแต่มีทรงนั่นก็โอ้ชอบชอบชอบ
สบายป่ะกูดป่ะ
ดีจังเลย กูด ชอบจังเลย โอ้โหน่ารักมากเขาน่ารักมากโอ้โห ชอบชอบ โอ้โห
เฮ้ย ไม่มาเป็นปีแล้วไปทำอะไรอยู่
ใช่ครับว่า มึงอะทำอะไรอยู่ มึงทำงาน เขาทำงานเราก็ไม่อยากกวนเขาอะครับจริงๆเรารู้ว่า
พี่เบลสบายดีป่ะ
เขาเอาเบอร์ใหญ่เราอะเบอร์กระมอด
เบอร์กระมอนนี่ใช้ทำอะไร
ทำผมร่วง
เฮ้ย
กูผิดขนาดนั้นเลยหิวข้าวมีอะไรกินไหมอะ
ไม่มีเลยไม่มี
ไม่มี
สั่งข้าวหน่อย
เลยสั่งไอ้นั่นได้ไหมอ่ะ
ดิลิเวอรี่
สั่งเดลิเวอรี่ปิงปองไหม
มาพี่ก้องมาปิงปองพี่ก้องมา
มา
ใช่
เอาไม้ให้หน่อยอันนึงพี่
อันนี้ก็ใช่
ไม้อยู่ที่จินครับ
จริงของไม้อันนึง
สั่ง LINE MAN เข้ามาได้
โอเค ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้ครับพี่ พี่เบลนั่งนี้ไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ทางปิงปอง
ไปอยู่กับสาวๆก็ได้นะครับเขา
เดี๋ยวคิ้วแตกอ่ะ
อยากโดนปิงปองตบอ่ะ
โอ้ไม่เอาเกรงใจผม พี่น้อง เล่นปิงปองสบายๆ
เล่นเป็นไหมเนี่ยผมเล่นไม่เป็นแบบนี้
โอ้โหเอาแน็กไม่ต้องเก็บนี่
เฮ้ย
โอ้โห
ก็จริงจังไป
พี่เอาให้
เล่นไม่เป็นแบบนี้
อ่ะเล่นแบบชาลิมิตเอ้ยโอ้โห
เน้นทำร้าย เน้นทำร้ายร่างกาย พี่เป็นแชมป์ปิงปองมา70 ปีอ่ะมึงดูกู
เฮ้ย มึงเก็บ หยอกหยอกหยอกลูกมีเยอะพี่เบลโอ้โหไม่เจอกันตั้งนาน
ไม่นานไม่นานไม่นานแป๊บเดียวเอง
อ้าวไม่นานอะไรล่ะ
นานยังวะ
2 วัน ก็ล่าสุดก็เอากูมาแล้วก็เนี่ยสิวเต็มหลังเนี่ย
ของใครเนี่ย
ของผม
มาอาบน้ำเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่อาบน้ำมาสิวเต็มหลัง
โอ้โห พี่ไก่สรุปก็แพ้ไม่วันนั้นน่ะคือต้องบอกพี่ไก่อยู่นาน
พวกเดียวกัน
พี่เบลผมแม่ง ป่วยตั้งหลายวัน
เนี่ยชนะอีกแล้ว
เล่นนี่
หิวข้าวอ่ะเอา
ไม่บอกก่อนเฮ้ยแปลว่าคือจริงๆอ่ะต้องบอกผงซักฟอกมันห้ามเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าพอแช่ไปวันนั้นไม่ถ้าพี่ก้องขึ้นก็แปลว่าผมก็ขึ้น
เหมือนกัน
เต็มหลังใช่ไหม
จริงเปล่า
ของผมเต็มนี่
อ้าว
ใช่เต็มหลังเลย
เป็นเดือนของผมอ่ะ
เป็นเดือนนี่ยังไม่หายอยู่เนี่ย
อันนี้ก็มียังไม่หายเลย
มันมีสารกัดไงครับมันกัด
ไม่ได้คือผงซักฟอกไม่ผิดผิดที่พี่
ไม่อาบน้ำ
เฮ้ย
บอกเลย
กลับจากวันนั้นไม่อาบน้ำ
เออ
จับจากแช่ผงซักฟอกไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำเนี่ยจนถึงวันเนี้ย
ผมแม่งปวดหูต่อยแม่งเลยดีกว่าแป๊บนึง
เอ้า
เนี่ย
เรียกมาทำร้ายร่างกายเลยนะ
เฮ้ยแต่ผมเป็นเดือนเลย
เหรอ
พี่เป็นเดือนไม่หายอ่ะของพี่ไก่ก็ขึ้นใช่ไหม
ขึ้น
ขึ้นเนี่ย
คือต้องบอกว่าผงซักฟอกอ่ะ
แต่ดีขึ้นแล้วแหละ
ห้ามลงไปแช่อยู่แล้ว
ห้ามลงไปแช่นะครับ
แต่ว่าพี่ไก่ชวนโอ้โหไม่ได้แช่เดียวสระหัวด้วย
โอ้โหไม่ทำได้ไงทำเพื่องานไง
ดีหัว ทำเมื่องานเลยดีหัวแล้วไม่ร่วงกันนะหรือว่าไอ้ที่ผมงอก
เนี่ยหน้าแกแดงแบบไอ้นี่เลย
หรือ ผมงอกเพราะว่า ไอ้นี่วะ
เฮ้ยมึงแก่แล้วมึง30เท่าไหร่แล้ว
31เอง
จริงเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
นึกว่าแก่แล้วอ่ะพี่ 37
แก่แล้ว 30ก็แก่ของพี่คือใกล้ตายแล้วพี่ก้อง โอ้คิดถึงพี่ไก่ห้วยไร่จังเลยพี่ไก่วันนี้เขามีนี่นะ
เออ นี่อะไร
ใครชุดบ้านไม่ลง ใครชุดติดกัน 2-3 ครั้งคนสุดท้ายลงน้ำ
ฮะ
พี่ไม่ เรื่องกีฬาพี่เป็นทุกอันเก่งทุกอันด้วย
ไปเดี๋ยวเราพาพี่ไก่ไปชูดบาสกันหน่อยเฮ้ยนี่
ไปดีกว่า
มา
ก่อนปิงปองกัน
ไปดีกว่า
มาดิ
พ่อ
เล่นแบบฉันมิตรนะ
เออ
พ่อไม่เคยชูดบาสแต่ฝีมาเกิดมา
พ่อน่ะเล่นเป็นหมดทุกกีฬาแค่ไม่อยากโชว์เด็กเฉยๆทำให้มันขี้โม้ไปงั้นแหละพวกเด็กกระโปรงหมาพวกเนี้ย
เบสเดี๋ยวพี่ก้องเตรียมชุดบาสเสร็จลงน้ำ
เออ
ขับรถมาเองเหรอ
ไม่
ลุงแหลมไหม
อาแหลมขับ
อ้าวแหลมพี่แหลมมาตกกุ้งดีกว่าไป
เออ
ตกกุ้งชวนเกาหลีไปตกกุ้งดีกว่า
ไปเปล่า
เออไป
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนอย่า
หิวข้าวพอดี
ไม่ต้อง
พูดเล่นนะเว้ยพี่
จริงหิวข้าวพอดีเนี่ย
มึง ไม่มึงไปตกกุ้งตอนนี้กูว่า
แน็กกูมาจากอเมริกา
ตี 5ก็ไม่ได้กลับบ้าน
ตอนนี้กูเจ็ตแลก
โอ้ไม่นอนด้วย
เนี่ยกลางวันกูเลยตอนเนี้ย จากนี้ไปถึงบ่าย
เฮ้ย
3กลางวันกูเลยอ่ะ
ตกกุ้งนี่ มึงไหนไปตกกุ้งดีกว่าตกกุ้งมาปล่อยบ่อนี้
ไปดิ เอา
ไอ้บ่อที่พี่จะไป
อ๋อแต่พี่จะกินแต่ก็ต้องสั่งเองใช่ไหม
เลยแหละ ใช่จะกินคุณสั่งข้าวพอแต่กุ้งของผมเอามาปล่อยหมด
ได้สิ
แต่ว่าบ่อที่เราไปกันมาเจ๊งหมดแล้ว
จริงเหรอ
บ่ออะไรที่มีกุ้งเยอะที่สุดบ่มียัง
บ่อ มา
มาพัง
ทลายความห่างของสองเราได้
ทั้งสองเรา มีอะไรอยู่ในจมูกอ่ะ
มีอะไรขนจมูกเอาอะไรไป
ไม่เป็นไรไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ว่าอะไร
ไม่บอกก่อน
โดนเท้าใครเหยียบมาเนี่ย
แม่วันนี้ไปบ้านไฟไหม้มาเก็บของ
อ๋อหลัง
เออ
เอาของ
หลัง
ไหนวะ
นู่นนี่นี่
ไหนอ่ะ
หลังที่ดีที่ผมห้องนอนผมนั่นแหละครับผม
ไม่เพราะอะไรวะลัดวงจรเหรอ
เอา
เพราะอะไรอ่ะคิดว่ามันจะลัดวงจรเนี่ย
กูทำอะไรผิด กูแค่อยากรู้ว่าลัดวงจร
เฮ้ย พี่ไก่ถามเพื่อนๆหน่อยว่าใกล้คูบอลน่ะบ่อตกกุ้งไหน
อ่ะที่ครูบอลมีบ่อตกกุ้งที่ไหนดีที่สุดครับ
ดีที่สุด ข้างในคูบอลแมวเจ๊งหมดแล้วแล้วก็ได้น้อย
บอก สถานที่หน่อยครับ เขาเป็นแฟนกันแล้วนะ
เพราะว่า
เหรอ
เหรอ
อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่กับเพื่อนๆตอนนี้
เอาก็ถาม
ก็ถามเฉยๆพี่น้องกันโกหกกันทำไมเรา
โอ้โห เขารู้กันหมดแล้วพี่
อะไร
เปลี่ยนเรื่องเราไปบ่อตกกุ้งกัน
ทำไมหน้าแดงแพ้นี่เหรอ หน้าแดงเลยนะแพ้
แพ้คำถาม เคยอยากตายเหรอ
นี่ ไม่อยากตายอยากรู้
โอ้ย
กูอยากรู้กูไม่ได้อยากตาย
โลตัส
เออไปทำไมไปทำไม
แม่บอกเลยว่าไปตกกุ้งนี่สนุกผมว่าไลฟ์ตกกุ้งนี่โหเดี๋ยวคนจะไปตามตกกันเยอะป่าวะพี่ แต่สนุกนะ
ไปดิ
ไม่แต่ถ้ามึงไปไล่
ไอ้ที่บ่อตกกุ้งที่ไหน
บอกตกกุ้งเต็มแน่
บอกไหนกุ้งใหญ่กุ้งเยอะ ผมเอามา
เออ
เออลองถามเลย
ปล่อยหมดห้ามกินด้วย
แต่ถ้าพี่หิวล่ะ
ทุกคนคะเคย
ก็สั่งอย่างอื่นกิน
เอ๊ะทำไมมันดูเยอะของมันเยอะเอานี่ก็ซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อาณาจักร
เคยไปบ่อตกกุ้งกับชาลีค่ะทุกคน
เออ
กลับกี่โมง
ตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งจนถึงตี 3อะ
อ๋ออันนี้กูไม่ง่วงอยู่แล้วกูบอกเลยกูเจ็ตแหละ
ไม่ในจินตนาการมันนึกว่าจะเป็นแบบสระน้ำแบบอยู่
อืมอืม
ไปตกอยู่ใต้ต้นไม้อะไรอย่างนี้
อืมอืม
ไม่บ่อจริงบ่อปูนก่อขึ้นมานั่นแหละ
แม่งเดินไป
อืม
ผมไม่เจอพี่ไก่เป็นปีเลย
แล้วทำไมไม่เอาอะไรตักเอาก็ได้
จากแลร้านเขาก็ด่าพอดีเลย พี่ไก่ไปชูบ้านแข่งกับผมด้วยไป